สวัสดีค่ะ มาพบกับท่านครถมศูนย์ Full Protection Center กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องฟิล์มใสกันรอยกันสั้นๆนะคะ ว่าฟิล์มใสกันรอยเหมาะกับการใช้งานแบบไหน ผู้ที่ใช้งานจอดตากแดดเป็นเวลานานๆ หรือจำเป็นจะต้องจอดตากแดดทุกวันนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่แนะนำให้ติดฟิล์มใสกันรอยเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งจอดตากแดดนาน ยิ่งทำให้อายุของฟิล์มสั้นลงนะคะ ตัวนี้เป็นข้อมูลความจริงที่ร้านบางร้านอาจจะไม่ได้บอกคุณลูกค้าเลยก็ได้นะคะ แต่เราจะชี้ชัดกันเลยว่า ถ้าการใช้งานคุณลูกค้าเป็นแบบไหนเหมาะกับโปรแกรมแบบไหนนะคะ มาดูตัวอย่าง 2 คันนี้เลยกับคันนี้นะคะ เจ้าเบนซ์ CLS นะคะ คันนี้เลือกปกป้องดูแลด้วยฟิล์มใสกันรอยเต็มคันไปเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าคันนี้เน้นใช้งานนะคะ แล้วก็ไม่ได้จอดตากแดดเนาะลูกค้าจะมีโรงรถนะคะ อยากได้แบบปกป้องแบบครบๆจบๆ ตัวนี้ติดตั้งด้วยฟิล์มใสกันรอยเต็มคันเลยค่ะ ตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะ เดี๋ยวทัชจะให้ดูว่าตัดแบบไหนนี่ตัวอย่างคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เราตัดฟิล์มออกมานะ จะประมาณนี้เลย พอตัดออกมาน้องๆทีมช่างเขาก็จะไล่ติดแต่ละชิ้นนะคะ อย่างฝากระโปรงพับได้พับชิดได้ชิด ในส่วนฝากระโปรงเราจะพับหมดเลยดิ เนาะแล้วตัวกันชนหน้าไฟหน้าตัวนี้ติดให้หมดเลย ยกเว้นชิ้นโครเมียม ซึ่งถามว่าทำไมชิ้นโครเมียมเราไม่ติดให้เราสามารถติดตั้งให้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ แต่ตัวนี้เวลาลอกอาจจะทิ้งคราบกาวหรือสีโครเมียมอาจจะหลุดติดออกมาได้ ตัวนี้เราก็จะแจ้งลูกค้าก่อนเสมอเลยอ่ะมาดูงานเคลมประกันกันบ้าง ถึงแม้จะไม่ได้ติดตั้งกับเรานะคะะขอโทษนะคะ ไม่ได้ติดตั้งกับเราแต่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุแล้ว อยากจะเคลมประกันอย่างคันนี้นะคะ ติดรอบคันมาแล้วเนาะเกิดอุบัติเหตุในส่วนของแก้มข้างซ้าย และก็กันชนด้านหน้า วันนี้ก็มาเติมฟิล์มใหม่เป็นแก้มซ้ายกับกันชนด้านหน้านะคะ ด้วยฟิล์มรุ่นไบซีรีส์อายุการใช้งาน 3-5 ปีเต็มเลย เนื่องจากร้านเก่าน่าจะปิดตัวไปนะคะ ตัวนี้รับดูแลกันต่อเนื่องเลย ลูกค้าใช้งานแบบไหนทักสอบถามเข้ามาได้เลย อยากได้งานแบบไหน โทรเข้ามาได้เลยค่ะ หรือจะเข้ามาดูงานหน้าร้านแบบนี้ มีงานให้ลูกค้าได้ชมทุกวันอยู่แล้วค่ะ ยังไงสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ